สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ มาพบกับครูในหัวข้อของกราฟของจำนวนเชิงซ้อนนะคะะ กราฟของจำนวนเชิงซ้อนเนี่ยเมื่อเรามีจำนวนเชิงซ้อนคือ z เท่ากับ a บวก bi หรือเขียนในรูปคู่อันดับก็คือคู่อันดับ ab ซึ่งจะมี a เป็นส่วนจริง และมี b เป็นส่วนจินตภาพ เราจะให้นะคะแกน x แกน x ก็เวลาเราวาดก็เป็นแบบนี้เนาะอันนี้คือแกน x แกน x เนี่ยจะแทนแกนจริง แกนจริงก็คือ อ่าเป็นส่วนของจำนวนจริง แล้วก็ต่อไปแกน y แกน y ก็คือเป็นแกนของจินตภาพ จินตภาพก็คือตัวที่มี i ห้อยด้วยนะคะ และเราจะเรียกไอ้ทั้งหมดเนี้ย ว่า ระนาบเชิงซ้อนนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวไปดูที่ตัวอย่างนะ ตัวอย่างที่หนึ่งเขาบอกว่าจงเขียนกราฟของจำนวนเชิงซ้อนต่อไปนี้ในระนาบเชิงซ้อน หนูก็ไปดูที่ตัวแรกเลยค่ะ ตัวแรกของเราคือลบสามเนาะไม่มี i แสดงว่าลบสามคือจำนวนจริง ส่วนจำนวนจินตภาพของเราคือศูนย์เราก็จะได้คู่อันดับเป็นลบสามกับศูนย์นั่นเองนะคะอ่าโอเคแล้วก็ไปลงจุดไว้ลบสามกับศูนย์ของเราก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ x ลบสาม y เป็นศูนย์นั่นเองอ่ะโอเค ต่อไป ครูก็เขียนแล้วก็เขียนลูกศรนะคะ ออกมาจากจุดศูนย์ ศูนย์แบบนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วอันที่หนึ่ง ต่อไปอันที่สองก็คือ สอง ไอ สอง ไอ หมายความว่าอ่าไม่มีจินตภาพ จินตภาพคือศูนย์ถูกไหม แล้วก็ อ่าขอโทษที จริงคือศูนย์จินตภาพคือสอง เพราะฉะนั้นได้คู่อันดับก็คือศูนย์ สองอ่าแล้วก็ไปศูนย์ สองอยู่ตรงนี้ ศูนย์นะคะ อันนี้คือคู่อันดับ ศูนย์ สอง ของเรา โอเค ต่อไป สี่บวก สาม ไอ จริง ก็คือสี่ จินตภาพคือสาม ได้เป็นคู่อันดับสี่ สาม สี่อยู่นี่ สามอยู่นี่นะคะ จุดตรงนี้ก็คือคู่อันดับสี่บวก สาม ไอ นั่นเองนะ อ่ะต่อไป คู่อันดับสี่กับลบหนึ่ง สี่กับลบหนึ่งก็อยู่ตรงนี้ สี่กับลบหนึ่ง โอเค อ่าและสุดท้ายนะคะลบสองกับ สาม คู่อันดับลบสองกับสามลบสองกับสามอยู่ตรงนี้ อ่า นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ในการเขียนกราฟของเรา อ่ะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวไปดูตัวอย่างข้อที่สองค่ะ ตัวอย่างข้อที่สอง เขากำหนดให้ z ของเรานะมีค่าเท่ากับหนึ่งบวก สาม ไอ นะคะ ทีนี้เขาให้เราเขียนกราฟ เขียนกราฟของสังยุคของ z แล้วก็ z คูณอยู่กับ i กำลังสองนะ โอเค ไปหาตัวแรกก่อน ตัวแรกของเราอ่ะ z ของเรามีค่าเท่ากับหนึ่งบวก สาม ไอ ทีนี้หาสังยุค หาสังยุคของเขาเนี่ย ก็จะได้เป็นหนึ่งลบ สาม ไอ นั่นเอง อ่ะ จากนั้นมาวาดกราฟเลยนะคะ อันนี้คือ x เป็นหนึ่ง y เป็นลบสาม กราฟของเราก็จะอยู่ตรงนี้ หนึ่ง บวกกับ อ่ะ โทษที หนึ่งลบ สาม ไอ นะคะ หรือจะเขียนให้อยู่ในรูปของคู่อันดับก็จะได้เป็นหนึ่งกับลบสามนั่นเอง ได้ทั้งสองแบบนะ โอเค ต่อไป ต่อไปเราจะหาตัวที่สองของเรา ตัวที่สองของเราคือ z คูณอยู่กับ i กำลังสอง อ่ะ z ของเราคือหนึ่งบวก สาม ไอ อ่ะ ทีนี้คูณอยู่กับ i กำลังสอง ซึ่งข้อนี้เรารู้อยู่แล้วว่า i กำลังสองของเรามีค่าเท่ากับลบหนึ่ง ครูก็เลยแทนเป็นลบหนึ่งเลย จากนั้นนะคะ หนูก็คูณกระจาย คูณแบบปกติเลย อ่ะ คูณไปเลย ก็จะได้หนึ่งคูณกับลบหนึ่ง หนึ่งคูณกับลบหนึ่งได้เป็นลบหนึ่ง จากนั้นก็เป็น สาม ไอ คูณกับลบหนึ่งก็ได้เป็นลบ สาม ไอ นั่นเอง โอเค ได้แล้ว เราก็มาพลอตกราฟของเรานะคะ ก็มี x เป็นลบหนึ่ง y เป็นลบสาม อ่ะ ก็จะอยู่ตรงนี้ ลบหนึ่ง แล้วก็ลบ สาม ไอ ของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยไม่ยากเนาะวันนี้ อ่ะ สำหรับตัวอย่างทั้งสองข้อนะคะ หนูก็ลองมาทำแบบฝึกหัดด้วยกันนะคะ ก็มีทั้งหมดทั้งสองข้อเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้ก็พอแค่นี้ไว้เจอกันชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ